เดี๋ยวเราจะไปกินหมูกรอบหมูกรอบเจ้าดัง ตอนนี้กำลังดังและเป็นกระแสมากออกข่าวหลายช่องแล้วนะจากที่เราเคยไปรีวิวตั้งแต่อยู่ลูกแกนะแต่พอย้ายร้านมาอยู่ที่บ้านโป่ง แล้วก็มียูทูบเบอร์บ้างมีอินฟูบ้างมารีวิวนะครับหลังจากนั้นก็โด่งดังนะครับมีชื่อเสียงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าหมูกรอบอสูรนะครับที่ขึ้นชื่อนะครับจะหมดหรือยัง <laughs> หมดหรือยังก็ไม่รู้นะแล้วก่อนร้านอยู่ไหนเนี่ย
ข้างหน้าข้างหน้า
ข้างหน้าอ๋อเนี่ยนะที่ห่วงแดงนะถ้าเราจอดรถนี้เลยได้ไหม
ได้อยู่
เฮ้ยไม่ฝากหน้าร้านเขาหรือเปล่าอ่ะอุ้ยก็ก็คนมุงอยู่นะ เดี๋ยวไปหาที่จอดรถกันดีกว่า
นู่น
ถ้าอยากมีอาชีพ ถ้าอยากมีเงินทอง ถ้าอยากรวยนะพี่น้อง ต้องดูเป็นเอก Channel
ปะ เราไม่มีที่จอดรถนะสามารถที่เลี้ยวเข้ามาซ้ายได้ตรงนี้ได้ที่จอดรถเยอะ ทำไมพ่อค้าหัวหัวทำไมพ่อค้าเปลี่ยนสีผมไปแล้วอะตอนแรกที่เราที่เราเคยไปกินกันนะสีไม่ใช่สีเขียวอะนี่ดู ดูหัวดิโห แล้วทำไมทำไมขายดีจนผมเปลี่ยนสีไปเลยยังไง
เปลี่ยนสีเลยครับลูกพี่สวัสดีครับ
โอ้โห นี่ดูดิเราไม่เจอกันสักพักเดียวนะผมเปลี่ยนสีไปแล้วนะ
ครับ เปลี่ยนสี
ทำไมมันขายดีเกินหรือไง หรือยังไงหรือว่าไฟมันลุกขึ้นมาที่หัว
<laughs> น่าจะเป็นประมาณนั้น
<laughs> นี่นี่ของใครเนี่ยของใคร
ของลูกค้ากะเพรา
อันนี้อะไรครับนี่อะไร
คั่วเกลือคั่วเกลือแล้ว
ร้านเปิดแล้วกี่โมงครับตรงนี้
สามโมงครึ่ง
สามโมงครึ่ง
ถึงสองทุ่ม
ถึงสองทุ่ม
ครับ
แล้วเคยอยู่ถึงสองทุ่มไหม
ยังไม่เคยนะ
อ๋อ
นอกจากบางวันถ้าฝนตก
อืม อันนี้เป็นหมูกรอบ เราเราวันนี้เราเคยกินหมูกรอบเขาละตรงที่อยู่ตรงลูกแกะ
ครับได้ครับอยู่หน้าบ้านลูกแก
เราเคยกินหมูกรอบไปแล้ว วันนี้เราจะมากินกะเพรา
อันนี้เดี๋ยวกำลังจะทำกะเพรานะกำลังจะทำกะเพราเนี่ย
กะเพราหมูกรอบ กะเพราของใครอะ
ทำรวมหมดกะเพรา
อ๋อเราคือเราพัดทีเดียวอย่างเงี้ยเหรอ
ทีเดียวเนี่ยกำลังผัดอยู่
อ๋อ
เดี๋ยวรอเลยรอเลยทำได้เลย
อ่ะดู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 
อันนี้กะเพรา
แล้วพัดทีเงี้ยมันกี่จานอ่ะ
สิบกว่าสิบกว่าจาน
อ๋อสิบจานเลย
อันนี้สิบกว่าจานสิบปีสิบสิบกว่าจาน โอ้โหมาสัก นี่เลยมาดูได้เลย อันนี้สิบกว่าจานนะ
ปัจจุบันนี้ใช้หมูกรอบประมาณกี่กิโลแล้วตอนนี้
ตอนนี้เจ็ดวันธรรมดาเจ็ดสิบแล้ว
เจ็ดสิบกิโลแล้ว
ครับ
ตอนนั้นอยู่ลูกแกกิโลนะ
สิบห้า
สิบห้าโลตอนนี้เจ็ดสิบโลโอ้โห
ครับ เจ็ดสิบโล แต่ถ้าวันวันอาทิตย์ก็เกือบร้อยโล
โอ้สุดยอดเว้ย ของจริงของจริง
ตอนนี้เจ็ดสิบยืนพื้นอยู่ กะเพรากำลังขึ้นนะครับกะเพรากำลังขึ้นนะครับ เดี๋ยวรอเลย
นี่คือผัดทีเดียวสิบสิบประมาณสิบชามเลยสิบจานเลย
ใช่ใช่
เฮ้ยทำไมใส่กะเพราก่อนอ่ะ
ใช่
สูตรนี้คือสูตรใส่กะเพราก่อนเหรอ
ใช่เพื่อไม่ให้มันไม่ให้หมูกรอบมันนิ่ม
อ๋อ
ครับ
แค่หมูกรอบมาคลุกก็จบเลย
จบเลยไม่ให้มันนิ่ม
อ๋อ
ไม่ให้หมูกรอบมันนิ่ม เนี่ยครับพักไว้ ทั้งหมดกี่จานพร
ของผมสองจานนะ
มาร้านสองรวมเลยพอ เอาให้ดู
โทรมาสั่งไว้
สั่งอะไรไว้นะ กับข้าวหนึ่ง
มีแบ่งเกรดหมูกรอบด้วย
บางคนชอบกินมันเยอะ
ใช่
มันน้อย
ปนๆกันหน่อย เล็กน้อย ปนเนื้อมั่งปนมันมั่งเล็กน้อย
นี่กะเพราไม่ได้ รอขึ้นรอบเนี้ย นี่คือของมันปกติอะค่ะก็เลยให้เขา มีข้าวน้อยแล้วก็กับข้าว
เนี่ยคือรอบนี้เลยกับ
ของพี่กะเพราหนึ่งกล่องนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่
ครับได้แล้วครับ
เอาอะไรจ๊ะ ก็ผักกะเพราก่อน เอาอะไรนะคะ
แล้วมีอะไรอีกกับข้าวถุงอ่ะ
ก็กับข้าวอีกหนึ่งถุงแล้วก็ข้าวมากกับข้าวน้อย ข้าวปกติอะแล้วก็ข้าวน้อยจากเดี๋ยวจะเอา
ไม่ได้ไหม
ไม่เป็นไรค่ะเอาเลยให้ก่อนแล้วก่อน นี่ค่ะ พี่เอาอะไรคะ พี่กับลูกใคร เดี๋ยวเราก่อนหนึ่งนะรับออเดอร์ไว้ค่ะ
อันนี้คืออะไรพวกเกลือพี่
รอชิมนะคะ
เออพวกเกลือมันจะออกเค็มมันเผ็ด บอกเลยแล้วก็เอา
กะเพราหมูกรอบ
เกลือด้วยเหรอ
กะเพราเป็นกับข้าวของพี่หนึ่ง
กะเพราเป็นกับข้าวเหรอ
เดี๋ยวรอขึ้นนาน
เดี๋ยวรอขึ้นใหม่นะคะ
รอกำลังขึ้นเลยครับขึ้นเตานี้เลย
ที่หนึ่งสองสามค่ะเอากี่ขีดดีคะ สองขีด กะเพราก็สองขีดกับกะเพราหนึ่ง ของน้องชายอะไรคะ ขอสองขีดแล้วก็กะเพรา
เนี่ย
กับข้าวหนึ่งถุง
ไว้ตัก ไว้ตัก
รอหมูลงนะ
อืม ใช่ไหมครับไว้ค่ะ อ่ะเดี๋ยว
ได้มาแล้วครับนี่ครับกับ อะไรกะเพราหมูกรอบ นี่ดูดู โอ้แล้วเรากินตรงนี้ชิมตรงร้านเลยนะโอ้ผู้ชมดูหมูกรอบดิ โอ้นี่ โอ้ อืม หกหยองหยอง อืม กรอบ หมูนะมี signature นะ มีมันมีหมูนะมีหมูกรอบนะ อืม หมูกรอบ มันกรอบกรอบ นี่ตรงนี้ตัวตัวสั่งมัน สั่งมันเพิ่ม อืมกรอบไหม แล้วคนเยอะมากดูดิ อืมคน เฮ้ยแบบ เรากินอยู่นะลูกค้าเขาไม่หยุดเลยนะ นี่กัดร้านนะครับตอนนี้นะย้ายมาอยู่ที่หน้าโรงแรมบ้านโป่งอินแล้วนะ
แล้วก็นะ
หน้าโรงแรมบ้านโป่งอินนะครับ ตรงข้าม ที เอ็ม เค บ้านโป่งนะครับ เมื่อก่อนเราเคยไปถ่ายตอนที่ว่ายังไม่ผัดกะเพราแล้วขายแต่หมูกรอบเดียวที่ตรงหน้าวัดลูกแก ตอนนี้ออกขายมาขายที่นี่แล้วนะครับก็ ตรงข้าม ที เอ็ม เค เลยตั้งแต่สามโมงครึ่งนะครับถึงสองทุ่มแต่ว่า อย่ามาอย่ามาสองทุ่มนะไม่เจอนะ เพราะข่าวว่าประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งก็หมดแล้วนะ ตอนนั้นที่เราไปถ่ายที่ลูกแก ขายขายแค่สิบห้ากิโลนะหมูกรอบ ปัจจุบัน เจ็ดสิบกิโลวันอาทิตย์เสาร์อาทิตย์ถึงร้อยโลเลยนะบอกให้ ดีมากครับแล้วหมูกรอบพันนี้แบบกรอบจริงอ่ะ อืม อืม ไปต่อครับเมื่อกี้นี้เรากินข้าวเสร็จแล้วเรากินหมูกรอบต่อเลยนะเจ้านี้นะครับบอกเลยว่า หมูกรอบดูนี่ดูนี่ดูความกรอบของนี้โอ้โหเป็นชั้นๆอย่างนี้นะเดี๋ยวขอชิมจิ้มหวานเขาก่อนนะนี่จิ้มหวาน อืม อืมจิ้มหวานก็ดีอ่ะ ถามไปซีฟู้ด อืมดูดูดู ดูเนื้อหมูก่อนไหม อืมซีฟู้ด อืม
ตัดเอาสะพานก็
โอ้ ซีฟู้ดก็อร่อย เออของอร่อยทั้งคู่นะ อืม หวานก็ดี อืม อืมแล้วโคตรกรอบอ่ะ ฟังเสียงฟังเสียง อืม ไปต่อไปต่อซีฟู้ดก็ดี ขอได้ให้มือนะผู้ชม อืมมือเราเอง อืม กรอบ ก็วันนี้นะครับเอ้แนวต้องฝากไว้ด้วยกับร้านนะครับหมูกรอบนะครับอสูรนะครับเขาเรียกว่าอสูรใช่ไหม ใครเป็นคนอสูร
อาสูร
อสูรหมูกรอบนะครับ แล้วดูดิผมว่าไม่ใช่อสูรนะหวานแหววเท่านี้บอกว่าอสูรไม่ใช่อ่ะ
ครับ
อสูรมันต้องมีอย่างงี้มีมีมีเข่าอย่างงี้
มีมีในมีในครับอันนี้หายใจไม่ออก
อืม อ๋อโอเคนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับร้านอสูรหมูกรอบนะครับอยู่ตรงหน้าโรงพยาบาลเอ้ยโรงแรมบ้านโป่งอินนะครับอยู่ตรงข้าม ที เอ็ม เค บ้านโป่งนะครับเป็นเอกแนวก็พามาชิมเรียบร้อยแล้วนะครับเราตามมาชิมนะครับอัปเดตนะครับเรียกว่าอัปเดตใหม่ล่าสุดเลย ร้านอยู่ตรงนี้นะสามโมงครึ่งถึงสองทุ่มนะครับขายทุกวันไหม
ขายทุกวันครับ
ทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับก็มาพบกับ คุณแม็กได้เลยคุณแม็กอสูรหมูกรอบนะครับเมื่อก่อนขี่สามล้อตอนนี้สามล้อขนมาไม่หมดแล้ว
ครับ
พูดง่ายว่าขายดีขึ้นจากสิบห้าโล
ครับ
เป็นเจ็ดสิบโลเป็นร้อยโลแล้วนะครับสามล้อขนมาไม่หมดแล้วต้องใช้รถยนต์ขนมาแล้วนะครับก็ฝากด้วยนะใครที่มาที่อำเภอบ้านโป่งนะอยู่หน้าโรงโรงแรมบ้านโป่งอินเลยนะครับตรงข้าม ที เอ็ม เค ธรรมกาเอ้ย ที เอ็ม เค บ้านโป่งไม่ที ท่ามกา ที เอ็ม เค บ้านโป่งนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้เป็น channel ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปใช้เป็น channel เราเป็นกำลังใจให้พ่อค้านะด้วยนะครับแล้วเราจะไปที่ไหนกันต่อรอรับชมคลิปต่อไปได้เลยนะครับ
กะเพราที่ในหอมนะ
กะเพรามันต้องจี๊ดจ๊าดหน่อยนะ